เกมหลอกวิญญาณหลอน อยู่กันกับเกมเอมิรา เกมหลอกวิญญาณหลอนวันนี้ ไปกันเลยนะเพื่อนๆนะ เล่นกับเพื่อนๆนะ เล่นคนเดียวไม่ไหวนะ กลัวผีจะหลอกเอานะเพื่อนๆนะ Let's go ห้องไหนดีเอ่ย มาเลยเพื่อน อัลมิล่า ตามหาแสง ไปเลยครับ ไปเลยเพื่อน ไปเลยคุณ ก็ยังไม่มีคนนำทางนะครับ อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ อ่า ทำไมเดินมาที่มืดๆกันแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่ไปที่สว่างๆ เพื่อน ทำไมยิ่งเดินยิ่งมืด ตรงนี้มันเป็นทางตันของแมปหรือเปล่า ไปทางนู้นสิพวกคุณ เดี๋ยวผมจะอาสานำทางให้เอง ตามมา มืดสนิท ดูเหมือนว่าจะเจอโรงพยาบาลเก่าๆ นะพวกเราต้องเข้าไปดูข้างในสักหน่อยแล้ว ตามมาสิพวกคุณ ตามมานี่เร็ว นี่ไงทางเข้าโรงพยาบาล เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไฟดับ ทำไมเหลือกันแค่สองคนล่ะ เพื่อนๆออกไปกันหมดแล้ว อ้อ ฉันว่าไม่มีวันกลับมาแล้ว ไป มีไฟฉายด้วย อ่านก่อนนะ เออ จากแอนนา โรงเรียนหยุด เพราะว่าคุณครูถูกเลื่อย จากนักเรียน ที่มาเรียน โอ้ น่ากลัวจังเลย ไฟฉายมีไหม เปิดไฟฉายก่อนสิ อันนี้มันโรงเรียนนะ ไม่ใช่โรงพยาบาลนะเพื่อนๆ เออ ฉันต้องการกุญแจเพื่อเปิดประตูนี้ เอาเพื่อนผมไปไหนแล้ว เธอมานี่ ไปตามหากุญแจก่อน ไฟฉายก็ถ่านอ่อนเหลือเกินเพื่อนๆ กุญแจอยู่ไหน ไปเร็ว แจอยู่ไหน เฮ้ย ห้องนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห ออกไป ออกไปเลยเพื่อน เธอ ทำไมเธอไม่รอฉันเลยเนี่ย เธออยู่ไหนแล้ว อือหือ บรรยากาศน่าสะพรึงกลัว มีรถเข็นด้วย ห้องน้ำ ออฟฟิศหมอ แล้วก็อะไรไม่รู้อีกอันนึงนะ ห้องน้ำสิ อุ้ย ในห้องน้ำมีขี้หรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำหญิงล่ะ ห้องน้ำหญิงมีอะไรไหม สำรวจ อุ้ย ตรงนี้มีทางไปด้วย ไปได้ไหม ฉันว่ากุญแจอยู่น่าจะอยู่ในห้องนี้นะ อ่านก่อน ตาของพวกเขายังไม่มืด คืออะไรเอ่ย ไหนดูสิ คลิกซ้ายใช่ไหม อ่า เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้นะเพื่อน ไป ไปห้องต่อไปดีกว่า เอาเพื่อนเราออกไปแล้วนะ ตอนนี้เหลือเราคนเดียวด้วย ไปตามหากุญแจกันต่อนะเพื่อน อยู่ที่นี่ อะไรอยู่ที่นี่ กุญแจหรือเปล่า ไหนดูสิ นี่ไงกุญแจ อ๋อ เราเจอกุญแจแล้ว นี่คงเป็นกุญแจที่ผมกำลังหาอยู่แน่ๆเลย ปึ๊บ กุญแจ ได้กุญแจแล้วนะ เฮ้ย อุ้ย มาแบบนี้ ขนลุกเลย เพื่อน ห้องนี้สิมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ย เป็นเด็กผิวขาว น่ากลัวมาก และไม่มีดวงตาด้วย เขาชื่อว่าเอมิลี่ อ่า ตอนนี้เรามีกุญแจแล้ว เราจะไปห้องต่อไปกัน อ๋อ ประตูอยู่ไหนเอ่ย สุดทางเดินหรือเปล่า นี่ไง อันนี้คงเป็นห้องอาหารแน่ๆเลยนะเนี่ย มีโต๊ะเยอะแยะเลย กระดานไม้ รถเข็นของใครเนี่ย ห้องน้ำ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ทางตัน แผ่นดินถล่มด้วย ผนังถล่ม ทางขวาใช่ไหม เฮ้ย ตกใจ ทำไมมันเลื่อนได้ อันนี้อะไรเนี่ย อุ๊ย ทางนี้ใช่ไหม โอเค ใช้กุญแจเปิด อือหือ วางกระดานไม้ลง ปึ๊บ อืม ตรงนี้เป็นหลุมด้วย ค่อยๆเดินนะ ระวังระวังด้วย เดี๋ยวตก อะไรเนี่ย อ่านก่อน อุ้ย รถบัสถล่ม รถบัสชนเหรอ มีนักเรียนตายสองคนด้วย ฝนตกอะไรเนี่ย ไม่อ่านแล้ว ข้าม ข้ามไปก่อน อุ๊ย ทำไมไม้ตรงนี้มันเล็กจังเลยเนี่ย เดี๋ยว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  เสียงอะไรอะ อุ้ย ตกใจ หัวหมุนด้วยเธอ เฮ้ย รีบไปเร็ว ปุ๊บ ตรงนี้เข้าได้ไหม ทางไหนต่อเนี่ย ไฟฉายถ่านก็หมด ไฟฉายถ่านก็จะหมดแล้วด้วย ตรงนี้ใช่ไหม อุ้ย ใครโดนลากไป ใครโดนลากไป วิ่งไปดูเร็ว ใครโดนลากไป เพื่อน อุ้ย ร่วง ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนได้ยินไหม ผมร่วงอยู่ตรงนี้ ตื่นแล้ว เราร่วงมาอยู่ข้างล่างนี่เอง โอ้ย ได้รับบาดเจ็บไหมเนี่ย ดูขาก่อน ไม่เป็นไรนะ ไป ไปเปิดประตูกัน ปึ๊บ อ่านก่อน ถ้าคุณเห็นให้คุณวิ่ง เปิดประตู ฉันอยู่ข้างในชั้นใต้ดิน นี่เราหล่นมาชั้นใต้ดินเหรอเนี่ย โอ้ น่ากลัวมาก เฮ้ย เสียงอะไรอะ โอ้โห คนนี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย รูปถ่ายของใครเอ่ย คงจะเป็นคนไข้ที่นี่แน่ๆเลยนะเนี่ย ไปดูข้างในสิ อันนี้คงเป็นห้องผ่าตัดใช่ไหม โอ้ มีไฟเปิดอยู่ด้วย โอ้ ออกไป มีอะไรให้เก็บไหมในนี้ ทำไมห้องผ่าตัด โรงพยาบาลที่นี่มันผ้ายังขาวสะอาดอยู่เลยนะเนี่ย ไปห้องต่อไปดีกว่า โอ้ นี่คงเป็นห้องผ่าตัดอีกห้องสินะ อ๋อ โรงพยาบาลที่นี่สะอาดสะอ้านมากเลยนะเพื่อนๆ ตามทางไปเรื่อยๆนะ แต่ทางค่อนข้างจะมืดหน่อยนึง วิทำไมห้องนี้เป็นสีแดง ประตูถูกล็อกไว้ ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย ระวังหน่อย ระวังหน่อย ปึ๊บ เราไม่ลงน้ำใช่ไหม เรามาทางขวาดีกว่า ตรงนี้เป็นน้ำ เหมือนน้ำจะมีเชื้อโรคอยู่นะเพื่อนๆ เรามาทางขวาดีกว่า อุ๊ย อะไรอะ ตรงนี้น่ากลัวมาก ประตูเปิดได้ไหม ไม่ได้ อุ้ย อุ๊ย อย่าร้องสิ มีอะไรตามมาหรือเปล่า เฮ้ย โอเค ขอความช่วยเหลือ ไม่มีด้วย จี พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux โอ้โห จี พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux เอาไว้ก่อนนะครับ ไปตามทางต่อไปเพื่อนๆ ไม่เป็นไร อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คงจะเป็นห้องปั่นไฟแน่ๆเลยเพื่อนๆ ดึงคันโยก ใช้ เปิดประตูแล้ว เดี๋ยว ไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก่อนได้ไหม ทางนี้ทางตันแล้วมีคบเพลิงด้วย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วนะเนี่ย น่ากลัวจัดเลย ไป ต่อไป ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เลี้ยวขวา คันโยก ดึง โอ้ย ตรงนี้เป็นเขาวงกตด้วย เอาแล้ว คันโยกนี้ดึงแล้ว มาเราเราจะเดินตามกำแพงทางขวาไปเรื่อยๆนะเพื่อน ไป โอ้โห แล้วทางกว้างด้วย แบบนี้จะจำอะไรได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ติดบั๊ก หัวชนเสา อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย ใจเต้นแรง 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 จอแดงด้วย เกิดอะไรขึ้น อุ้ย เฮ้ย เอา กลับมาที่เดิม แสดงว่าถ้าใจเต้นแรงต้องรีบวิ่งใช่ไหม โอ้โห นักกีฬา วิ่งแบบ speed แบบนักกีฬาเลยเหรอ เก้าสิบเก้า Robux ไปกันต่อ เนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลย มาแล้ว โอ้โห โอ้โห สงสัยจะได้หยุดเท่านี้แหละเพื่อนๆ สงสัยจะไปต่อไม่ได้แล้วนะแบบนี้นะ ไป วิ่ง วิ่งแบบนักกีฬา มาแล้ว คันโยก โอเค เหลืออีกสองชิ้น เหลืออีกสองคันโยกนะเพื่อน วิ่ง วิ่งเลยนี้วิ่งยาวๆ ปึ๊บ โอเค กลับสู่จุดเริ่มต้นก่อน ตั้งหลัก ไปต่อ ปึ๊บ ออกขวาตรงนี้ คันโยกตรงนี้เปิดแล้ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกทีนึง stamina หมด รอ อย่านะ อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย จึ๊บเจออีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้เปิดแล้วด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เอากลับมาที่เดิม โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาแก้ปริศนาเขาวงกตกันต่อ อ่า สำหรับใครที่อยากดูการแก้ปริศนาเขาวงกตครั้งนี้ต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้ายอดไลค์ถึงหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเขาวงกตนี้ต่อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ